ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Over Top Up ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับผู้เบิกทุกท่านด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นเติมเงินแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชรหรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ แถมราคาถูกมากๆอีกด้วย หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่เพจเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับ วันนี้เป็นการพากย์เสียงทับนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการถ่ายแล้วก็พากย์เสียงใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเหมือนตามปกติเลย แต่ปรากฏว่าโปรแกรมที่ชื่อ อาร์ ที เอ็กซ์ Voice ที่มันจะคอยตัดเสียงน้อยให้เนี่ยมันทำให้เกิดเสียงเหมือนหุ่นยนต์นะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับเสียงจะประมาณไหนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องกอล์ฟนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันอีกเช่นเคยอย่างที่เห็นนะครับเสียงมันจะค่อนข้างแปลกๆฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้จะมีเสียงพากย์ของผมน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าลำดับการเก็บกล่องหรือว่าการเดินสำรวจแผนที่เนี่ยผมก็จะตัดให้กระชับเหมือนเดิมนะครับและหวังว่าในคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนหากล่องได้ครบนะครับเอาล่ะนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องนี้ด้วยครับเอาล่ะ enjoy ครับในโซนตรงนี้จะมีทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ กล่องด้วยกันนะ แล้วก็เก็บไว้ก่อนครับ อาจจะได้ใช้นะ นี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ทำอะไรอะ่ะ แสดงอะไรอะ่ะ ใครเขาชอบแปลงร่างเป็นป๊อปคอร์น
社長、役者たちがまたストライキを起こします。
โอเค หนึ่งกล่องตรงนี้ฮะ
真面目に働けば報いはあるものだね。
ต่อไปวนไปฝั่งตรงข้ามมั่ง ตรงนี้มีอะไรอะ สติกเกอร์ ไม่ใช่ตรงนี้หนึ่งกล่อง โอเค แล้วก็ย้อนกลับไปทางนี้นะครับ
思わぬ収穫。
น่าจะมีนาฬิกานะ ใช่นาฬิกาไหม หรือจิ๊กซอว์ นาฬิกา โอเค อันไหนดูซิ ยากแค่ไหนเชียโอ้ อืม เดี๋ยวนะ มันต้องมุมไหนเนี่ย เลื่อนได้ไหม เอ๊ะ อ๋อ เลื่อนได้ น่าจะเหลี่ยมนี้นะ เอ๊ะ ต้องเชื่อมทางก่อนเหรอ กระจกเองโดนกั้นได้เหรอเนี่ย เพิ่งรู้ ผมเข้าใจมาตลอดว่ามันสามารถแบบเคลื่อนที่ทะลุกันได้อะ เพิ่งรู้ว่ามันไม่ได้ <laughs> มันต่อกัน โอเค ได้แล้ว เตือนหน่อยจ้า โอเค ในส่วนโซนทางนี้นะครับ น่าจะครบแล้ว ต่อไปไปตรงกลางตรงนี้นะฮะ นี่ เปลี่ยนรอเลย น่าจะชิลนะฮะ
ほとばしる
เรียบร้อย โอ้โห มันสบายอ่ะคุณ ยังไงผมก็เชียร์ให้เปิดนะ เชียร์จริงๆว่าอยาก อยากให้เปิดอาเชรอนมา ต่อให้ชอบไม่ชอบยังไงก็ตามทีนะครับ ผมเชียร์ให้เปิด เพราะว่าชีวิตจะสบายขึ้นมากๆนะครับ โอเค ขึ้นมาข้างบน อันนี้คือโซนปลอดภัยหรือเปล่า น่าจะใช่นะ โอเค ตรงนี้เป็นนาฬิกานะฮะ ตรงนั้นเหมือนจะมีจิ๊กซอว์ด้านขวาวาร์ปได้ โอเค อันไหนดูซิ อืม รอบนี้ เอ๊ย ยังไงซิ โอเค บางทีมุมมันก็แปลกเลย ผมก็มองไม่ค่อยออก โอเค ถึงจะงงๆ แต่ก็ได้อยู่ โอเค ได้แล้ว ถ้าเราตรงไปจะไปต่อได้นะครับ มีจุดวาร์ปด้วย เอ๊ะ ไว้เปิดจุดวาร์ปไว้ก่อนแล้วกัน ใช่ไหม ไหนๆก็มาละ ขอเปิดจุดวาร์ปก่อนนะครับ โอเค แล้วน้องวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวน้องอย่าเพิ่ง <laughs> มันข้ามโซน มันข้ามโซนเดี๋ยวก่อน ทยอยเก็บไปทีละอย่างครับ มาจิ๊กซอว์ น่าจะต้องไปตามหาชิ้นส่วนก่อนแน่เลย นั่นไง อยู่ข้างล่างเหรอ เขาวงกต <laughs> มา เรา อ่า เขาเรียกว่าผมมีตัวละครที่ช่วยนำทางอยู่แล้วนะฮะ บอกเลยว่านำทางได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน หมายถึงหลงอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยไปนะฮะ มาตรงนี้ก่อน สามชิ้น นี่เอาหมูมาด้วย ไปน้อง พาไปหากล่อง เฮ้ย
ほとばしる
มีมอนด้วยเว้ย อันตรายฮะ มีมอนด้วย โอเค ค่อยเดินมาแล้วกัน เดี๋ยว สับก่อน เอ้ย เดี๋ยวผมมีแค่สองตัวนี่นะ เรียบร้อย <laughs> ลืมไปว่ามีแค่นี้
また罪を背負ってしまった。
โอ้โห ผมลืมตัว อ่ะฮะ ได้ละ จิ๊กซอว์น่าจะครบแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเอาหมูเช็คก่อน อ่ะ นี่ไง ไปน้อง อ่ะ หนึ่งกล่องตรงนี้ มีมอนหนึ่งตัว
ほとばしる
นี่แน่
過去の伝線。
น่าจะมีทั้งหมดประมาณสองกล่องนะครับ น่าจะหมดละ โอเค ต้องกลับเข้าไปอีกรอบเหรอ โอเค ตามไป ตั้งแต่ไปไหนเนี่ย อ๋อ กล่องสมบัติอยู่ตรงนี้ โอเค ผมว่าดีนะ มันขึ้นโชว์ด้วยนะครับ ว่ากล่องสมบัติตรงนี้มีนะอะไรเงี้ย นี่นะ โอเค ไปต่อได้ โอ้ เหมือนทางจะพาเรามาตรงนี้แฮะ งั้นมาโซนนี้ก่อนก็ได้นะผมว่า ไป ลุยฮะ ไปโซนนี้ก่อน เหมือนจะไปได้สองทางด้วยซ้ำนะ เหมือนเราจะสามารถชิ่งจากตรงนี้นะครับ กลับมาตรงนี้ได้นะ เมื่อกี้เนี่ย เหมือน เหมือนจะทำได้ โอเค ปลดล็อก ช่อแห่งการอนุรักษ์ มีหนึ่ง มีสติกเกอร์ให้เก็บ แล้วก็มีนก ดึงนกด้วย ฉันชอบมาโดยตลอด ข้างในมีมอน มีกล่องสมบัติ แล้วก็มีมอน นี่มันลูกพี่ฮานูนี่หว่า กำแพงออกมาทำลายแน่ๆเลยอะ <laughs> เรียกว่าเรียนรู้ แต่ขอเคลียร์มอนก่อนแล้วกันนะ ประตูนี้ดูเหมือนจะเปิดได้ไหม ผมว่าเปิดได้ ต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่ง มีจิ๊กซอว์ให้ด้วย โอเค มา ขอจิ๊กซอว์ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้ โอเค เหมือนกดโทรทัศน์ได้ด้วยฮะ อย่าเพิ่งกดดีกว่า ไหน พาไปไหน ไหนน้องพาไปหน่อยสิ จึ๊บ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 ยังไง เฮ้ย มีกล่องตรงนี้เหรอ อืม มีมอนด้วยดิ เดี๋ยวนะ บันไดขึ้นไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ต้องหาบาซูก้า ปีนขึ้นยอดเขานี่เหรอ นี่ไงบาซูก้าเจอแล้ว อ๋อ มีไอ้นี่เยอะเลยฮะ ต้องไปยิง มาตัวนี้ก่อนเลย ปึ๊บ พัง สวย มอนตายด้วยครับ ลัคกี้สุดๆ เหมือนจะไปได้นะ ข้างบนเหมือนต้องเดินขึ้นไปนะครับ เป็นบันได แต่ก่อนหน้านั้น นี่นะ เรียบร้อย หนึ่งกล่องครับ หนึ่งกล่อง เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้เหรอ ไม่โดนหรอกเว้ย โคตรเนียนอะไม่โดนหรอก กลับมาดิเจ้าอะ จะเอาเหรอ วิดรอปของละ ไอ้เอ๊ะเห็นนะ ไอ้เห็นอยู่ไอ้เห็นนะไม่เนียนไม่เนียนไอ้กล่องนี้ไม่เนียนแค่ข้ามมาฝั่งนี้เดี๋ยวเราขึ้นล่างก่อนเอ๊ะนี่ก่อนดีกว่า พอขึ้นบนมามีหนึ่งกล่องตรงนี้สวยงามครับ มากลับที่เดิม กลับคืนร่าง เฮ้ย อ่าผมติดน้องไปละเดี๋ยวนะนี่ต้องไปเก็บอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋ออยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้มีมอนมีศัตรูด้วย
ほとばしる
เฮ้ยติด
過去の
อุ้ยไดโนเสาร์เกือบแล้วต้องมีทีมที่พร้อมกำราบมัน
ほとばしる
นี่นะ
過去の伝線。すべてが消える。
จบเมื่อสักครู่ที่แบบโอ้โหถ้ากดมือน่าจะผ่านเร็วกว่านี้ <laughs> ไม่ว่าบอทมันไม่ค่อยฮิวด้วยอะประเด็นน่ะ
これも銀河を漫遊する意味だ。
แย่เลยโอเคเรากลับมาทางเดิมนะครับมีหนึ่งกล่องตรงนี้ นี่เลยเดี๋ยวนะผมเช็คให้ละเอียดหน่อยหนึ่งแล้วกันผมไม่อยากพลาดเหมือนรอบที่แล้วนะฮะบอกเลยว่าบางทีมันก็ทำสับสนนะครับอย่างที่บอกแผนที่พอมันปรับเปลี่ยนขึ้นลงทำให้เราอาจจะมีเบลอๆบ้างนะฮะโอเควนมานี่ก่อนนะฮะหนึ่งกล่องตรงนี้
愛がある。仲間と喜びを分かち合うこと。
แล้วก็เอาให้ชัวร์ นะครับตรงนี้มีมอนอยู่สองตัว
ほとばしる。
เรียบร้อยหายอะโรสปีเตอร์อะไรอะทำอะไรผิดเนี่ยไล่แฟนคลับอะแฟนคลับเหรอเอาขอโทษขอโทษขอโทษ แล้วก็สับแบบเต็มที่เลยไงเออไม่บอกกับเพื่อนเป็นแฟนคลับอะ <laughs> ตายแล้วใส่เต็มแล้วเมื่อกี้นี้แหม หนึ่งกล่องตรงนี้ ตรงนี้เหมือนจะไปต่อได้นะครับถ้าขึ้นมาก็น่าจะมาโผล่ข้างบนนี้แต่ว่ายังไม่ไป <laughs> ตรงนี้เหลืออะไรทำเยอะเลยนะฮะโอเคเริ่มจากกลับมาตรงนี้หน้าเวทีตรงนี้เหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะเวทีแห่งม้าป่าน่าจะเล่นได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่น ตรงนี้หนึ่งกล่อง
うん、思わぬ収穫。
โอเค กดล็อก เป็นทาง shortcut นะครับมานี่แล้วก็เลี้ยวขวากลับมานี่ก่อนเราจะมาเก็บอันนี้นะอีกสองอันเราเดินกลับมาน่าจะได้เดินอ้อมแล้วก็มาเก็บเอาไม่ต้องแปลงร่างเป็นรุ่นพี่ฮานูนะฮะแค่สองชิ้นตรงนี้อุ้ยต้องแปลงว่ะทุกคน เอื้อมไม่ถึง นี่นะ วัน เฮ้ย ไม่เจอหรอก เฮ้ย เดี๋ยวกำแพงตรงนั้น มัน reset หรือยังไงนะ นี่แน่ reset ก็ยิงไปก่อน มาน้อง มาต่อจิ๊กซอว์กันดีกว่า อันนี้ แล้วก็อันนี้ เยี่ยมครับผม
小テストに過ぎない
อีกหนึ่งกล่องตรงนี้ได้มาแล้ว
ね。ボーナスの一部。
สวยครับผม โอเค ต่อไปเราจะเป็นการเล่นตรงนี้นะฮะ วิถีแห่งหมาป่า มีสองโหมดด้วยกันนะครับ โหมดภาพยนตร์กับโหมดภาคต่อนะ โหมดภาพยนตร์มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดด่าน เก้าด่าน สิบด่าน มีสิบด่านด้วยกัน ตรงส่วนนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ว่าจะเล่นถึงไหนนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันแรกก่อนแล้วกันเนาะ มา เริ่มการท้าทายครับ มีคะแนนเป้าหมายให้ทำนะ โห มีจรวดด้วย ไม่ดิ มีปืนใช่ไหม คะแนนผู้ชม อ๋อ อย่างนี้ โอ้ย เดี๋ยวดิ มันหมดต่อหน้า น่าเกลียด เท่าไหร่อ่ะ เย้ ได้อยู่นะฮะ <laughs> โอเค ส่วนอีกอันนึง โหมดภาคต่อ โหมดภาคต่อ อ๋อ ต้องเสร็จก่อนนะครับ ภารกิจผู้กำกับไร้ค่าจ้างต้องผ่านก่อนถึงทำต่อได้เนาะ โอเค แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค เท่านี้ตรงส่วนนี้ก็น่าจะเคลียร์แล้วนะครับ มา ต่อไปเดี๋ยวเราวนกลับทางนี้ดีกว่า อ้อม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  เพราะว่ามันค่อนข้างไกลนะฮะ Let's go หนึ่งกล่องจ้า สติ๊กเกอร์ฟรี นี่คืออะไร สัมผัสเหรอ โอเค วนมาตรงนี้นี่ครับ ว่าเราจะไปทางด้านโน้นกัน เดี๋ยวนะ ขอรีเช็คแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง ตรงนี้ต้องมี แล้วเมื่อกี้เห็นไกลๆนะ เห็นไกลๆ ฝั่งตรงข้ามก็มีเหมือนกัน ตรงนั้นมีนก อุ้ยอุ้ยแซงแซงแซง เฮ้ย ชนะว่ะ ไอ้ยะ ไม่ธรรมดา ตรงนี้เป็นทางตามปกติเนาะ โอเค ไป กลับไปฝั่งนู้นกันดีกว่าฮะ แต่ก่อนจะไป ไว้ดึงนกแป๊บ มา ไปต่อครับผม หนึ่งกล่องตรงนี้ มอนสองตัว
ほとぼし
นี่แน่
過去のです。
นี่แน่ นี่ก็มอนนี่หว่า นี่ก็ หมดละ นี่ก็มอนนี่นาเรียบร้อย ตรงนี้มี โอเค ซ่อมนาฬิกาทุกคน นี่ไงได้ละ เดี๋ยวนะ อันนี้เหรอ ปึ๊บ โอเค เอาขึ้นมา แบบนี้ ต่ออย่างนี้ เอ้า ไม่ได้เหรอ <laughs> อย่างนี้นี่เอง ขอบคุณครับ
探せば
สวย
見返りはある。
ต่อไป วนทางนี้แล้วกันฮะ ปลดล็อกสุดวาร์ป มา เอามอนก่อน มอนก่อน วันนี้มอนเยอะ
ほとぼしですよ。
จบสี่ให้ได้อยู่ โอเค ไม่มี แต่ตรงนี้มีหนึ่งกล่อง
仲間と喜びを分かち合うことも忘れずにね。
ไม่มีไม่มี มีหนึ่งตัว ชึบเรียบร้อย
ほとばしる過去の伝線。
อีกสักตัว สติกเกอร์ใหม่ หุ้ย น่ารัก แฮมสเตอร์นี่นะ อันนี้เหมือนกันไหม ความเร็วและเมล็ดถั่ว โอเค เหมือนกันนะครับ มา ลงมาทางเดิม มีหนึ่งกล่อง อ่า ไอ้เดี๋ยว ผมจะถ่ายทำไมเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่าย อย่าเพิ่งถ่าย มา แล้วก็มาฝั่งนี้ นกสามตัว ทางซ้ายมีกล่องและมีท้าทายด้วย มีเป็นลิงเหรอ
真面目に働けば報いはあるものだね。前の方も債務関連でお問い合わせ？
อืม ต้องดูก่อนลิงแพ้อะไร ไฟฟ้าได้อยู่ แต่ผมต้องเปลี่ยนเป็นโล่ เพราะว่าโล่สามารถสะท้อนได้นะฮะ
今回も君の分析。
มานี่เลย นี่แน
ほとばしる
่
過去の伝線。
เรียบร้อยครับผม แหม ยังพอไหว ยังพอไหวได้อยู่ หนึ่งกล่อง
ほら、これも銀河を漫遊する意味。
มีกล่องซ่อนไหมเนี่ย นั่นนะ มีนกซ่อน ไม่เนียน ไม่เนียน มีวะเนี่ย ไม่มี โอเค โอเค ตรงไปข้างหน้านะครับ มีหนึ่งกล่องกับถังขยะหนึ่งถัง ไอ้ติดอะไรอะ วัดติดบล็อกอากาศเหรอ สติ๊กเกอร์ใหม่สวย มาซ่อมนาฬิกาดีกว่าฮะ ไหนดูซิ อืม โอเคได้ละ หนึ่งอัน วิ่งกลับไปเพื่อน สวย อันนี้ดี อืม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราเดินทางกันมา น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ ต้องการกล่องอีกสี่กล่อง แล้วก็ถังขยะอีกสองถังนะ เอาสิ ถังนี้ว่ากับเราว่าจังไหน เบาเสียงหน่อยฮะ การลักลอบซื้อขายโซแกรสพวกนี้ทำให้ฉันเสียแรงไปเยอะ เสียงหรือเสียแรง ทำไมเป็นคำว่าเสียงอะ ทำให้ฉันเสียงแรงไปเยอะ ถ้านายไม่ใช่คนที่มารับของก็อย่ามารบกวนการทำมาค้าขายของฉัน อ่ะ เราคนมารับหรือเปล่า โซแกรสพวกนี้จ่ายเงินไปแล้ว นายเอาสินค้าไปเลยก็ได้ แต่ฉันถามเผื่อก่อนดีกว่า ฐานะคืออะไร ทาทาล้อมจงเจริญ ฉันคือตัวแปร <laughs> แดโซแก๊ส มั่วตัว <laughs> ผมมั่วตัวได้เฉย อันนี้มั่วตัวจริงๆนะฮะ มั่วตัวจริงๆ ลืมไป ขอวับมาตัวนี้ก่อนนะฮะ เหมือนผมจะวิ่งผ่านไหม จริงด้วยอ่ะ ผมว่าแล้ว ผมวิ่งผ่านถังขยะหนึ่งถัง โอ้ มีเด็กใหม่ที่พยายามเรียนรู้จิตวิญญาณแห่งฮานุเพิ่มอีกคนแล้ว ขอฉันทดสอบนายหน่อย เมื่อลูกพี่ฮานุโดนศัตรูล้อมจะเป็นยังไง คูคูไง นี่ไงคูคู ลองจินตนาการว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เป็นหนัง ตอนนี้ปัญหาได้คลี่คลายแล้ว คนร้ายทั้งหมดล้มอยู่บนพื้นและหนังก็ได้เข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ ในตอนนี้เวลานี้ลูกพี่ฮานุทำอะไร ส่งเสียงแบบคูคู ไปรอดทุกคนรอดอยู่ <laughs> ยังรอดอยู่นะ โอเค ลงไปข้างล่างนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะ วาร์ปมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินอ้อมมาตรงนี้ เมื่อกี้เหมือนเจอนก เอาจริงลูกพี่ฮานุน่าจะเป็นคนดังนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ประตูไม่เปิดลูกพี่ เข้าทางนี้เหรอ เปิดจากอีกฝั่งปะเนี่ย โอเค มีจิ๊กซอว์ตรงนี้ ต้องคืนร่างก่อนเหรอ มีประตู เฮ้ย เดี๋ยวนะ เกือบแล้วหนึ่งอันตรงนี้ ได้กระทืบมอน เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวเซ่ กี้เราเจอกล่องหนึ่งด้วยนะฮะ เฮ้ย ยิงพังได้ด้วยเพิ่งรู้ อย่า บุกเข้ามาก่อน หลบใต้โต๊ะด้วยความเนียน ปึ๊บ แล้วก็ไปต่ออย่างรวดเร็ว จึ๊บ มีจุดมีจุดหนึ่ง มีศัตรู โคตรเนียนครับ เห็นก็แก้ละ เฮ้ย เห็นจริงๆด้วยเว้ย เดี๋ยว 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 โอเค หนึ่งกล่องตรงนี้ มีจุดทำลายด้วย แต่ต้องการบาซูก้าครับทุกคน เดี๋ยวนะ เปิดตัวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้า โตตอบไปได้ด้วย งั้นวาร์ปก่อนแล้วกัน อ้า หน่อยแน่ <laughs> หมอนี่ โอเค เดี๋ยวกลับมาทำเรื่องก่อนก็ได้มา เยี่ยมครับผมอีกหนึ่งกล่อง เอาใหม่ ถ้าเมื่อกี้เหมือนมันจะมีทางไปค่อนข้างเยอะนะ ปุ๊บ รวดเร็วทันใจครับ จึ๊บหนึ่งแล้วก็ไปจึ๊บสองอย่างรวดเร็ว จึ๊บ ชะ มาแล้วคุณทุกคนมาแล้วบาซูก้าวะนี่แหละทุกคนสิ่งที่จะพลิกชะตากรรมของเราได้มาถึงแล้วว่าแต่เนี่ยคืออะไรอ่ะ ดึงอ๋อดึงนก เฮ้ยเฮ้ยไหลไหลไหลตกปะเนี่ย ต้องสู้เหรอมาดิ เรียบร้อยไหม เฮ้ยเงื้อนกไปแล้วฮะ <laughs> นี่มันช็อตแบบในหนังนะเนี่ยโอเคลงข้างล่างฮะตัวหนึ่งตัวเอ้ยมีโอ้โหมันมีกล่องด้วยเดี๋ยวนะสองตัวตรงนั้นยิงได้ปะเนี่ยยิงไม่ได้อะโอ้ไม่ได้ฮะ โอ้ย เอาจริงดิ เรามา drop กระสุน เรามา drop กระสุนท่องไว้ ส่วนนี้ อ้าวผักเลยครับรออะไรผัก อืมสตันมอนก่อน ไม่ได้เว้ยเอาใหม่ อย่างน้อยคือไอ้ตัวเมื่อกี้สตันแล้วนะต้องหาเข้าไปตรงนั้นให้ได้ฮะ โอเคตรงนี้แหละพอดีเป๊ะเรียบร้อย แตะคู่ครับ ได้มาสองเม็ด เอาตัวนี้ก่อน อืม ก็ตัวนี้ อืม โอเคหนึ่งกล่องประตูเหมือนจะไปต่อได้เลย โอเคเก็บก่อน ข้างหน้านี้น่าจะหมดละต้องอ้อมขึ้นไปนี่ครับเอาใหม่เอาใหม่ต้องลองอ้อมดูก่อน เผื่อมันยิงได้นะไม่ใช่เหรอ เอ๊ะเหมือนเราต้องขึ้นมาเป็นคนนะ เฮ้ย หืมน้องแบบตาเป็นประกายเลยโอเคได้มาแล้ว เดี๋ยวนะขอเช็คก่อนนะครับยี่สิบหกขาดหนึ่งกล่องเท่านั้น กลับมาตรงแท่นวาร์ปนะครับ ตอนแรกผมอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่สามารถนะครับที่จะมาฝั่งนี้ได้คราวนี้ผมก็เลยลองมาอีกจุดหนึ่งนะครับมาฝั่งทางนี้บ้างนะ โอเคกด reset ให้เรียบร้อยนะครับ มานี่เราก็จะได้แล้วนั่นเอง นี่ได้แล้วนะฮะ ไป ปาร์ตี้ลับ เรียบร้อยครับผม ครบหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งสมบัติหมูและก็ถังขยะนะครับ อ่า หลายๆคนอาจจะคิดว่าผมใช้ตัวของโทปาสในการหากล่องทั้งหมดนะครับ ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าผมก็ไปเปิดแผนที่นะครับ บวกกับใช้โทปาสด้วย เพื่อการันตีว่าในพื้นที่นั้นเราจะหากล่องเจอนั่นเองนะครับ เพราะบางทีมันเป็นกล่องซ่อนอะไรแบบนั้นนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับ กับ Over Top Up รับเติมเกมราคาถูกสวัสดิภัยรับปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับ ทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลย ใครที่สนใจเรียนร้านอยู่ใต้คลิป สำหรับนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ